ตอนเด็กๆเนี่ยจะเป็นเด็กที่อยู่ใน การ อยู่ริมทะเล เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพของผู้ปกครองก็คือการจับปลาใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยก็เป็นคนตาบอดแต่ว่า มีความรู้สึกว่าต้องช่วยผู้ปกครองหรือว่าปู่ย่าตายายเนี่ยทำงาน โดยการตัดหัวปลา ก็คือในตอนนั้นเนี่ยยังพอมองเห็นใช่ไหมคะ ในความคิดของเราตอนเด็กๆก็คือ ฉันจะต้องช่วยเขาทำงานให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะเลือกตัดหัวปลาที่ยังเป็นๆที่มันดิ้นกระเดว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 
อืม
เราก็จะตัดด้วยความสนุกสนาน แล้วก็เราก็จะเอากองแล้วก็แข่งกับน้องว่า
อืม
ใครจะตัดหัวปลาได้มากกว่ากัน โดยการทำอย่างนี้เป็นระยะเวลาหลายปีที่ได้มีโอกาสกลับบ้านเพราะเป็นเด็กประจำใช่ไหมคะกลับบ้านเราก็อยากช่วยผู้ปกครอง
อืม
ทีนี้เนี่ย วิบากของตัวเองนี่ก็คือมีโรคประจำตัวนิดหน่อย แล้วก็ นอนหลับไม่สบาย เป็นคนที่นอนแล้วชอบละเมอ โวยวายสู้กับปีศาจ แล้วพอมาระยะนี้เนี่ยก็เริ่ม ปฏิบัติแล้วก็ ปฏิบัติคือ ปฏิบัตินะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็เริ่มที่จะรู้จักแผ่เมตตา เราก็จะรู้สึกว่าแผ่เมตตาให้กับปลาตัวที่เราเคยทำกับเขามา แต่ทีนี้เนี่ยอยากทราบว่า มันเขาจะให้อภัยเราไหมอะ
อืม
หรือว่ากรรมหรือวิบากอันนี้มันจะติดตามเราไปไหมเพราะตอนนั้นทำด้วยความที่ไม่รู้แต่อยากช่วยเหลือครอบครัวให้เขางานของเขาเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอะค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อืม สาธุ การฆ่าสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเพื่อเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มันเป็นบาปด้วยกันทั้งสิ้นเพราะว่ามันเป็นการฆ่าสัตว์ แม้จะฆ่าสัตว์เพื่ออะไรก็ตามนะมันเป็นการฆ่าสัตว์เราเข้าใจหลักเกณฑ์นี้ก่อนว่าการฆ่าสัตว์คือเป็นบาปเป็นปาณาติบาตอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะอะไรเราฆ่าชีวิตเขาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของชีวิตใครชีวิตของเราเขารักชีวิตเขาไหมเขารักชีวิตเขาเราก็รักชีวิตเราถูกต้องป่ะจะมามีใครฆ่าเราเพื่อตอบสนองต่อการอิ่มท้องของชีวิตเขาเราก็เสียดายชีวิตเราเราก็หวงแหนชีวิตเราถูกต้องป่ะพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราสามารถกินเนื้อสัตว์ได้ด้วยความบริสุทธิ์3ส่วน 1. ไม่ได้เห็น 2. ไม่ได้ยิน 3. ไม่ได้ลังเลสงสัยว่าเขาฆ่าเพื่อเรา อันเนี้ยเราสามารถกินเนื้อสัตว์ได้ด้วยความบริสุทธิ์3ส่วน คำถามเมื่อเราฆ่าไปแล้วผลของการกระทำนั้นจบไปเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งเหล่านั้นอีกแล้วเพราะอะไรมันได้จบสิ้นไปแล้วในขณะนั้น หน้าที่เราถ้ามันจะต้องส่งผลในชาติปัจจุบันก็ปล่อยให้มันส่งผลไปหน้าที่คือเรารับผลของการกระทำนั้นไปเพราะเรารับแล้ว มันจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้มันไม่เกี่ยวกับรู้หรือไม่รู้มันเกี่ยวกับอะไรเจตนามีเจตนาหรือไม่มีเจตนาทีนี้การจะแก้กรรมแก้ยังไง วิธีการแก้ง่ายที่สุดคือมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันขณะทำกายวาจาใจของตัวเองให้มีสติสัมปชัญญะบริสุทธิ์บริสุทธิ์อยู่กับปัจจุบัน ตั้งใจในการรักษาศีลห้านับจากวันนี้เป็นต้นไปสำรวมระวังไม่กลับไปทำกรรมแบบนั้นอีกคือการทำปาณาติบาตหรือการฆ่าสัตว์ยุติการฆ่าสัตว์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไอ้ที่ผ่านไปแล้วปล่อยมันผ่านไปจบไปแล้วปล่อยให้มันจบไปไม่ต้องกลับไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นอีกหน้าที่เราทำแค่นี้ ส่วนผลของการกระทำเดี๋ยวมาส่งผลตอนไหนเราก็รับมันไปแต่ถ้าเราทำกรรมดีหนักกว่าในปัจจุบันไอ้กรรมดีเนี่ยจะส่งผลก่อน ดังนั้นไอ้กรรมหนักเนี่ยเราจินตนาการตราชั่งนะตราชั่ง เวลาตราชั่งข้างไหนเบากว่าข้างไหนหนักกว่าเวลาข้างที่หนักมันจะเอียงลงไปหาฝั่งที่หนักถูกต้องไหมไอ้ฝั่งที่เบาจะลอยขึ้นถูกต้องป่ะอันนี้เรียกว่าความลาดเอียงเทเอียง ถ้าเราทำน้ำหนักของ เขาเรียกว่าของฝ่ายบุญหรือฝ่ายดีเนี่ยได้มีน้ำหนักมากกว่าฝ่ายเลว อันเนี้ยไอ้ฝ่ายดีจะส่งผลก่อน แต่ถ้าเราทำน้ำหนักฝ่ายเลวหนักกว่าฝ่ายดีไอ้ฝ่ายเลวเนี่ยจะส่งผลก่อน ดังนั้นวิบากของการทำมาปาณาติบาตถ้าในปัจจุบันมันยังหนักกว่าฝ่ายบุญเดี๋ยวไอ้ฝ่ายปาณาติบาตจะส่งผลกับเราให้เราเนี่ยมีโรคภัยไข้เจ็บหรืออายุสั้นได้ วิธีการทำยังไงทำบุญฝ่ายหนักๆให้หนักกว่าไอ้ทำบุญจากการฆ่าสัตว์ รักษาศีลกับการทุศีลเนี่ยมันหนักใช่ไหมการทุศีลมันหนักทีนี้จะทำยังไงหาบุญกุศลที่หนักกว่าการทุศีลด้วยการอะไรเช่นฝึกเจริญเมตตาอย่างที่เราบอกอาจารย์เมื่อกี้นี้ว่าเราเจริญเมตตาเขาเขาจะให้อภัยไหมเขาตายไปแล้วเขาไม่สามารถรู้ได้แล้วว่าจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยสัตว์เดรัจฉานเนี่ยให้อภัยไม่เป็นเพราะอะไรมันไม่เข้าใจคุณธรรมมันไม่รู้หลักคำสอนพระพุทธเจ้ามันจึงไม่รู้จักการให้อภัยกับใครและใครดังนั้นเราไม่ต้องไปแสวงหาการให้อภัยจากใครหน้าที่เราให้อภัยตัวเองในวันนี้ให้ได้ก่อน ทุกวันนี้เรายังทุกข์ร้อนเพราะว่าอะไรเรารู้สึกว่าเป็นกังวลกับสิ่งที่เราเคยฆ่าปลาด้วยความสนุกสนานมาในอดีตแสดงว่าอะไรเราเกิดความกังวลตอนนี้แปลว่าเรายังไม่ให้อภัยตัวเราเองในเมื่อเรายังไม่ให้อภัยตัวเองแล้วใครที่ไหนจะให้อภัยตัวเราดังนั้นปัจจุบันขณะนี้ให้อภัยตัวเองก่อนด้วยกันว่าปัจจุบันนี้ฉันเลิกทำแล้วฉันไม่ทำแบบนี้อีกแล้วฉันไม่ทำลายชีวิตสัตว์ให้ตกร่วงอีกแล้วดังนั้นปัจจุบันฉันยุติวิบากของกรรมนี้แล้วกรรมจึงอะไรหยุดให้ผลนับจากปัจจุบันนี้เป็นต้นไปแต่ส่วนไอ้กรรมที่จบไปแล้วมันยังให้ผลได้อยู่จนกว่ามันจะรับวิบากจนหมดสิ้น วิธีการคืออะไรยังไม่อยากรับผลตอนนี้ทำกรรมที่หนักกว่าเช่นฝึกเจริญเมตตาปรารถนาดีกับสัตว์เดรัจฉานที่เราเคยฆ่าตายไปและสัตว์เดรัจฉานที่กำลังจะถูกฆ่าในปัจจุบันและอนาคตจากฝีมือคนอื่นทุกๆคน สัตว์ที่จะต้องล้มตายเพราะฝีมือมนุษย์สัตว์ที่จะต้องล้มตายเพราะสัตว์เดรัจฉานด้วยกันสัตว์ที่จะต้องล้มตายด้วยเหตุปัจจัยใดก็ตามขอให้สัตว์เหล่านั้นจงมีความสุขตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์พ้นจากการตายด้วยการฆ่าการทำลายทำร้ายการเบียดเบียนเดือดร้อนนี้แล้วขอให้วันหนึ่งวันใดสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายความทุกข์ร้อนร้องไห้น้ำตาไหลจากการตายของสัตว์เหล่านี้ในวันหนึ่งคืนหนึ่งได้ด้วยดีด้วยเถิดเนี่ยเจริญเมตตาแบบเนี้ย แล้วเจริญเมตตาเผื่อคนที่กำลังทำการฆ่าสัตว์อยู่ในทุกๆคนในโลกว่าใครยังมีการฆ่าสัตว์อยู่ขอให้เขามีคุณธรรมจริยธรรมมีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อความบาปที่เกิดขึ้นในปัจจุบันให้เขาสามารถวางศาสตราวุธในมือละเว้นจากการมีฝ่ามืออันชุ่มด้วยโลหิต จากการฆ่าสัตว์หรือทำปาณาติบาตในปัจจุบันของเขาให้เขาเข้าถึงธรรมะแล้วเกิดความละอายจนมีความเมตตาสงสารต่อสัตว์แล้วเลิกฆ่าสัตว์หรือเลิกทำปาณาติบาตได้แบบเดียวกับเราในปัจจุบันนี้โดยทั่วหน้ากันทุกคนเถิดเนี่ยฝึกเจริญเมตตาใครฝึกเจริญเมตตาในใจแบบนี้ได้ แสดงว่ากำลังสร้างบุญกุศลหนักกว่าการทำทุศีลไอตัวบุญกุศลจากการเจริญเมตตาตัวเนี้ยจะส่งผลก่อน ไอตัววิบากกรรมตัวที่ปาณาติบาตไว้รอไปก่อนยาวๆแต่ถ้าเรายุติการสร้างบุญกุศลฝ่ายหนักๆนี้แล้วมันทำให้ต่ำกว่าตัวบาปทีเนี้ยไอ้บาปที่มันรออยู่มันจะจ้องเข้าตะครุบเราแหละทีนี้เราก็ต้องรับผลจากการกระทำแหละทีนี้ แต่เราหนีผลได้ไหมหนีไม่ได้สุดท้ายก็ต้องรับผลถ้ารับผลก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่านี่คือผลจากการกระทำของเราแต่ไม่ต้องไปทุกข์ร้อนใจไม่ต้องไปเกิดอกุศลในใจว่าฉันไม่น่าทำแบบนี้เลยทำไมชีวิตฉันวันนี้ต้องมารับผลจากการกระทำแบบนี้ไม่ต้องไปบ่นก้มหน้ารับไปแล้วสร้างบุญกุศลในปัจจุบันถ้าเรามีความสุขในปัจจุบันด้วยการมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะยอมรับผลของกรรมหรือการกระทำในปัจจุบันได้ความทุกข์ร้อนจะไม่เกิดขึ้นแก่เรา